สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับ Alissa sweet home นะคะ วันนี้เราก็จะมาแจ้งนะคะว่าอาจจะไม่ได้ลงคลิปแบบบ่อยๆนะคะ อาจจะได้ลงแค่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ เฉพาะเวลาว่างนะ ก็เพราะว่าที่เราต้องไปออกกำลังกายกับแม่นะคะ เพราะว่าปกติเราจะไปกับพ่อ คือไปกับพ่อก็คือกลับจากโรงเรียนก็คือไป พอไปแล้วก็มันจะได้ไม่นาน มันครับ ถ้าไปกับพ่อมันจะไม่นาน แต่ถ้าไปกับแม่มันนานนะคะ แล้วก็ปกติแม่จะไปกับน้อง แล้วเราจะไปกับพ่อ แต่ว่าน้องเราป่วยนะคะ น้องเราไม่สบายนะ เราก็เลยต้องไปกับแม่แทนนะคะ ก็ถ้าเกิดวันไหนที่ว่างนะคะ ก็อาจจะลงคลิปเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ลงก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ไม่ว่าง อย่างเช่นเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ เพราะว่าเราต้องไปเที่ยวนะคะ ไปต่างจังหวัดเนาะ แล้วก็แต่ก็จะพยายามอัพคลิปถี่ๆเนาะ จากคลิปที่ถ่ายตั้งไว้หลายวันแล้ว แบบหลายวันหลายเดือนนะคะ แล้วก็ <clears throat> ถ้าวันไหนมีเวลาแบบมากพอสมควรก็จะพยายามอัพหลายๆคลิปนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้คนเขาจะคิดว่าเราแบบไม่ลงคลิปแล้วหรอ ไม่ทำ channel แล้วหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ยังทำ channel อยู่นะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะคะ ไม่ค่อยมีเวลา โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe Comment อย่า dislike กันนะคะ บ๊ายบาย